สำหรับนะคะคลิป Random Short ในวันนี้นะคะ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ทำนานนะคะ น้ำก็จะมาทำให้ในวันนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ภารกิจเยอะนะคะ มาเรามาดูกันเนาะว่า คนในใจของเพื่อนๆนะคะ เขาอยากที่จะบอกอะไร ก่อนอื่นนะคะ ขอเช็ค energy นิดนึงเนาะว่า คนคนนี้นะคะอยู่ในพลังงานลัคนาราศีหรือว่าธาตุใดคะ ติดมา2ใบนะคะ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุลม ลัคนาราศีเมษนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะ ยังคงเป็นธาตุลมนะ เมถุนตุลกุม แล้วก็ ลัคนาราศีกรกฎนะคะ อาจจะเป็นของเขาหรือว่าของเราก็ได้ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำเกิดขึ้นนะคะ ลมน้ำไฟ ที่เด่นๆนะ มาดูแมสเซจจากเขานะคะ ว้าว The Lover นะคะ 6ถ้วย ใต้สำรับก็คือ 7เหรียญนะคะ กับ The Sun สิ่งที่เขาอยากบอกเพื่อนๆนะคะ หรือว่าพลังงานที่เขารู้สึกอยู่ในตอนนี้เนี่ย เขาอยากบอกนะคะว่า เขารู้สึกผูกพัน รู้สึกคิดถึงนะคะ เหมือนอารมณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสื่อกับเพื่อนๆได้ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ จะพูดคุยกันหรือว่าไม่ได้พูดคุยกัน เขาอยากบอกว่าเพื่อนๆนั่นแหละที่เป็นความสุขของเขานะคะ เนี่ยมันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบ คิดถึงนะคะ คิดถึงรอคอย แม้ว่าไม่ได้พูดคุยนะคะ ก็รู้สึกถึงตลอด นึกถึงอยู่ตลอดนะคะ แล้วดูว่าคนสองคนเนี่ย หลับตาแล้วก็จับมือกันนะคะ ใช้สัญชาตญาณในการรู้สึกถึงกัน มันมีความเหมือนกันมากๆจากไพ่ใบนี้นะคะเนี่ย ซึ่งเหมือนกับต่างคนต่างคิดเหมือนกัน รู้สึกถึงกันนะคะ บางคนเนี่ยเหมือนกับรอคอยกันและกันเสมอ เหมือนแบบเป็นอารมณ์ของคนที่ คิดถึงนะคะ แล้วก็ นึกถึงเพื่อนๆ เขาอยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะ ให้เราได้มีเธอ เราต้องการเธอ เขาบอกว่า ความสำเร็จหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการ เป้าหมายหลักเลยนะคะ คือการที่เขาเนี่ย พยายามที่จะมีความสุข กับชีวิตของเขา เพราะมันคือความสำเร็จสำหรับเขานะคะ น้ำมองว่าคนคนนี้เนาะ ความสุขคือความสำเร็จของเขานะคะ ไม่ว่า สิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม เขาพยายามโฟกัสกับมันอยู่ ฉันกังวล เกี่ยวกับเรื่องของเรา ความรักคือคำตอบ ฉันขอโทษ ฉันเสียใจ เธอทำให้หัวใจของฉันรู้สึกเติมเต็ม ฉันต้องการที่จะเริ่มต้น สร้างครอบครัวกับคุณ จริงๆอะค่ะ น้ำรู้สึกว่า ฉันคิดถึงเธอ แล้วเธอล่ะ คิดถึงฉันหรือเปล่า เธอคือคนที่พิเศษ แต่ติดที่ฉันเองนะมีอีโก้ เลยไม่กล้าที่จะพูดมัน ฉันแค่ ฝันแล้วก็ปรารถนาสำหรับทุกๆสิ่ง อยากขอโทษนะคะ เขาเองก็อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ในรูปแบบที่จริงจังนะคะ เพื่อนๆคือคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วย เขาอยากมีเพื่อนๆในชีวิต เพื่อนๆคือคนที่พิเศษสำหรับเขานะคะ แม้ว่าบางครั้งเขาจะดูเหมือนกับปากแข็งมีอีโก้นะคะ แต่สิ่งที่เขาปรารถนาจริงๆก็คือเพื่อนๆ เขายังคงอดทนนะคะ แล้วก็รอคอย ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดี เขาอยากจะบอกว่า เขารู้สึกถึงเพื่อนๆเสมอนะคะ เพราะสำหรับเขานะคะ เพื่อนๆคือคนที่พิเศษ เขาอยากรู้นะว่าเพื่อนๆคิดถึงเขาหรือเปล่านะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปสั้นๆในวันนี้นะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ก็บ๊ายบาย